ครับ ตรงนี้คือเข้าไปก็จะเป็นที่พักสวนอีเดนนี่ไง เห็นไหมครับสวนอีเดน อภิญญาคอร์ตจะเป็นที่พักที่ดีอันหนึ่งตรงเชียงใหม่ตรงนี้เลยนะ แล้วกำลังจะเดินเลี้ยวซ้ายออกจากที่พักนะ เพราะ ชอบตรงนี้เห็นภูเขาไหม โอ้ตรงนี้เห็นภูเขาสูงมากแล้วก็เห็นดอยสุเทพไหม นะครับ เนี่ยเดินเรากำลังเดินไปตรงทางรถไฟนะ สถานีรถไฟที่เลี้ยวซ้ายด้านหน้าไฟแดงก็จะเป็นร้านอาหาร เอ บี เอฟ ครัวเคียงรางนะครับ ที่เป็นอาหารบุฟเฟ่ที่ดีตอนเช้าอ่ะเขาจะกินกันตรงนั้น หัวละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเองนะครับมีทุกอย่างเลยจ้ะ ไข่ดาวหมูแฮม นะครับ หอมหอมฟุ้งฟุ้งนะครับ ชื่อน่ารักดีนะที่พักสวนอีเดนห้องน่ารักแอร์เย็นฉ่ำมากๆแล้วก็บริการดีโรแมนติกมาก นะครับตรงนี้ถนนเส้นนี้เราเรียกว่าเจริญเมืองนะจ๊ะ เดินตรงไปตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นสะพานนวรัตน์ก็ไปเจอท่าแพเลยจ้ะทุกคน จะเป็นทะลุท่าแพเลยจ้านะฮะเดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เรามาชมเมืองกันนะจ๊ะทุกคนพ่อแม่พี่น้อง นี่ไก่ซอสเกาหลีก็มีขายแถวนี้นะจ๊ะ นี่จะบรรยากาศเชียงใหม่หน้าหนาวหนาวหรือยังทุกคนที่นั่น เมื่อกี้ถนนเจริญเมืองซอยหกนะครับ ออกมานั่นเป็นโรงแรม Eden Garden นะจ๊ะ Eden Garden อันนี้ซอยห้า นี่ นะครับ เดินไปเรื่อยๆทุกคนชอบภูเขาจังเลยจริงๆบ้านเมืองเราถ้ามีภูเขาเยอะเนาะจะสวยเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยจ้ะเหมือนนิวซีแลนด์ด้วย เราน่าจะไปหาข้าวซอยกินใช่ไหม ข้าวซอยอะจ้ะ รู้จักข้าวซอยใช่ไหม ข้าวซอยไก่ข้าวซอยหมู นะครับ ช่วงนี้จะมีถนนคนเดินเอ๊ะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันศุกร์เองเนาะ วันนี้วันศุกร์เองศุกร์กันเถอะเรา เสาร์ไปทำไมเนี่ยยะ นี่รถบัสแดงก็จะมี บริการไปนู่นไปนี่นะจ๊ะทุกคนเขาบอกว่าคนละสามสิบบาท นะฮะแต่ก็มี บอกว่า มีเหมานะฮะถ้าคนเดียวเขาไม่ไปนะจ๊ะ ก็ต้องแพงหน่อยนะจ๊ะคนเดียว นะแต่ก็ระหว่างทางเขาก็รับไง แต่ถ้าเกิดเราไปเรียกเขาก็จะแบบเหมาเนี่ยอารมณ์แบบ ไม่ใช่สามสิบอะนะครับ ก็แล้วแต่คุยกัน นะครับทุกคน ตรงฝั่งเนี้ย Eden Garden เนี่ยนะครับจะเป็นแนวโรงเรียนโรงโรงแรมที่ใกล้กับ โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศเชียงใหม่จำง่ายๆ เราอย่าไปสับสนอุ้ยนี่มีโปรโมชั่นยำยำจัมโบ้เป็นยังไงเนี่ยเมื่อซื้อสินค้าครบพันบาทแถมฟรี แถมฟรีมึงเออแถมแค่ซองเดียวเองจะแถมไปทำไมซื้อตั้งพันบาท นะครับ นึกว่าแถมทองคำ นี่ครับเลี้ยวซ้าย นะครับสถานีรถไฟ เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงไปก็จะเป็นตลาดวโรรสเข้าเมืองไนท์บาซ่า นะครับทุกคน เห็นปะไม่ได้ไกลเลยกับโรงแรม Eden Garden นะจ๊ะ อ๋อไม่ใช่เลี้ยวนี้จ้ะ ไปอีกแยกหนึ่งนะจ๊ะสถานีรถไฟ ถ้าไปทางที่ลำพูนไปยี่สิบแปดกิโลก็ถึงลำพูนแล้ว ลำพูนกับเชียงใหม่จะติดกันมากนะจ๊ะ แต่ถ้าลำปางนี่จะไกลกันเลย นั่นจ้ะข้างหน้าจะเป็นสถานีรถไฟ ก็อย่าลืมนะครับมาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่ามัวแต่ขึ้นดอยนะฮะในเมืองท่าแพ จะมีวัดลอยเคราะห์วัดหมื่นล้านวัดดวงดีวัดดับภัยเป็นชื่อมงคลหมดเลยวัดชนะสงครามวัดเอ่อ วัดชนะสงคราม วัดอะไรชัยชนะอะไรสักอย่างเนี่ยไปหาเองนะจ๊ะแล้วก็มีวัดอะไรอีกอ่ะที่เป็นชื่อมงคล <coughs> พันอ้นพันเตา วัดเจดีย์หลวงวัดพระสิงห์นะฮะเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นสถานีรถไฟแล้วก็ เอ่อบุฟเฟ่นะฮะอาหารเช้าครัวเคียงรางแหมเรียกยากเหลือเกินนะ นี่จากสถานีรถไฟ นะฮะเลี้ยวซ้ายเข้าไป ก็ ประทับใจมาเชียงใหม่ยังไม่ได้ขึ้นดอยสักทีหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่ว่าไม่ได้ขับรถเป็นไง เราก็เลยเดินทางโดยรถไฟก็เที่ยวในเมืองเที่ยวอะไรก็พอได้เที่ยวนะครับและแต่ละครั้งมาจะไม่ซ้ำกันฝากติดตามช่องนี้ด้วยเราถ่ายกันสดๆไม่ต้องตัดต่อจะเสียเวลา นะฮะคนอื่นก็ตัดต่อตัดต่อไปเราไม่เสียเวลานะฮะ เดินไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นสะพานนวรัตน์แล้วก็ วัดอุปคตนะฮะวัดอุปคตนี่ก็จะถึงใกล้ถึงเอ่อท่าแพแล้วถ้าเดินไปเรื่อยๆนะก็ตลาดวโรรสก็จะไม่ไกลจากวัดอุปคต ตลาดวโรรสก็จะไม่ไกลจากท่าแพจ้ะเห็นไหมเรามาสัญจรเนี่ยเราต้องแบบเป็นนักท่องเที่ยวนะไม่ใช่นักเออต้องเป็นนักเดินทางไม่ใช่นักท่องเที่ยว อ่าฮะ be a tourist not a traveler อ๋อใช้คำสลับกันต้องบอกว่า don't be a traveler อ่า don't be a tourist uh, but be a tour a traveler ก็คือเป็นนักเดินทาง จงเป็นนักเดินทาง อย่าเป็นนักท่องเที่ยวถูกป่ะท่องเที่ยวมันก็จะสบายไป ใช่ไหมก็นอนอยู่บ้านถ้าอย่างนั้นถูกไหมไปเปิดโรงแรมนอนที่ไหนก็จะนอนไม่ยอมจะแบบออกกำลังกายเดินชมเมือง เราต้องเป็นนักเดินทางด้วยมันจะได้สัมผัส นะฮะ ชีวิตการเป็น ความเป็นคนแปลกถิ่นแปลกหน้านะครับ ทุกคน เห็นไหม ชอบจังเลยเทือกเขาเนี่ยเทือกเขาดอยสุเทพเนี่ยเห็นไหมธนาคารกรุงเทพอยู่ไกลๆนู่นเลย นะครับทุกคน มีความสุขทุกครั้งเวลามาเชียงใหม่ โรงแรมหลายๆโรงแรมเนี่ยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วแหละทุกโรงแรมนะครับบางโรงแรมก็หลายดาวบางโรงแรมก็เป็นโฮมสเตย์เกสต์เฮาส์ นะครับอย่างที่เคยไปพักมาก็มีหลายโรงแรมที่ประทับใจ นะครับอย่างที่ถ้าเป็นพิษณุโลกก็มีโรงแรม Royal Dragon Royal Avenue โรงแรมหรูมาก นะครับ โรงแรมไพลินก็ดี โรงแรมแกรนโกลเด้นแกรนก็ดี นะจะใกล้กับสถานีรถไฟแล้วก็เดินไปกินตลาดนัดตอนเย็นๆจ้ะ นะฮะ ถ้าไปลำปางก็ต้องลำปางเวียงทอง หลายๆโรงแรมเลยที่เราจะต้องไปสัมผัส แต่ละโรงแรมก็ จะบริการดีแตกต่างกันออกไปนะจ๊ะ อุ้ย ทุกคน มีข้าวมันไก่ไปรษณีย์อิสลามนะจ๊ะเจ้านี้เนื้อกระทะอิสลามนะฮะ สอนออนไลน์เพิ่งเสร็จจ้ะ เดี๋ยวค่อยมีต่ออีกสองชั่วโมงนะจ๊ะทุกคน ใครสนใจโอ้ยใครสนใจเรียนภาษาอังกฤษ ออนไลน์บอกได้นะครับทักทายมาได้ให้พิเศษจ้ะพิเศษนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราพักคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะทักทายเม้นต์มาได้จ้ามีแต่ความจริงใจจากช่องนี้นะจ๊ะไม่ได้เป็นธุรกิจนะจ๊ะบอกไว้ก่อนนะจ๊ะใครจะให้รีวิวอะไร ขายของอะไร นะถ่ายทำอะไรนะเราช่วยกัน นะจ๊ะโปรโมทอะไรนะจ๊ะ ถือว่าคืนกำไรกับสังคมนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวเราจะหยุดคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์นะเดี๋ยวความจำจะเต็มซะก่อน เอาใครจะซื้อที่ดินห้าสิบหกตารางวา ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนเอ้ยน้ำนี่ร้านอะไรจ๊ะ ร้านเดี๋ยวนะนายดำข้าวต้มนายดำแต่ทุกคนจะมากินตอนกลางคืนนะคะเขาจะเปิดตอนกลางคืนจ้า แล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงก็เป็นตลาดสันป่าข่อยเราชอบมาซื้อ อะไรอะปลาดุกย่างข้าวเหนียวหมูทอด ผักสดอะไรก็ตามที่เป็นอาหารเหนือก็จะอยู่ในนี้ทะลุไปก็จะเป็นอีกตลาดหนึ่งนะจ๊ะซึ่งจะมีของราคาถูกมากน้ำเต้าหู้ถุงละห้าบาทสี่บาทประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ขนมถังแตกชิ้นละห้าบาท ที่กรุงเทพชิ้นขนาดเดียวกันนี่สิบห้าบาทเราไม่ซื้อเลยพอเรามาเห็นที่นี่เรารู้สึกว่าที่กรุงเทพมันแพงเกิน นะยอมอดจ้ะ ซื้ออย่างอื่นแทนที่คุ้มค่ากว่ามองประมาณนั้นเศรษฐกิจแบบพอเพียง เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน